ทุเรียนกรอบนะแขกเอามาฝาก
เห็นไหมเพิ่น
สวัสดีหน่อยลูก โอ้ยสาวลา ลูกสาวลา ไปณลิน ณลินค่ะ ป้าค่ะออกไป ช้อปปิ้งค่ะ แล้วก็จะแวะ แวะบ้านเพื่อนก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปเอา ปลาร้า ของฝากจากเมืองไทย แป๊บหนึ่งแล้วก็ล่วงไปช้อปปิ้งกันเลยค่ะ วิวบรรยากาศสองข้างทางเมืองนิวแฟร์ฟิลด์นะคะนี่ฮอเท้าค่ะ หมู่บ้านที่แม่ปางอยู่ค่ะ นิวแฟร์ฟิลด์ คอนเนตทิคัตค่ะ ไปบ้านเพื่อนแวะเอาของฝากจากเมืองไทย ก็จะมีปลาร้าตอนขนมขบเคี้ยวให้น้องณลิน และก็นมให้ลูกสาวคนโตเนาะคะนาแขกซื้อมาฝากจากเมืองไทยค่ะ ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เรามาโจแอนค่ะร้านขายอ่ะผ้าเม็ดค่ะ เขาจะปิดตัวลงค่ะ เอา the business นะคะ นี่ค่ะโจแอนค่ะ ตาเลตอน ดูค่ะ ร้านผ้าเม็ด ร้านเขาจะปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ปางขอช็อปก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ไปร้านโจแอนร้านขายผ้าเม็ดขายพวกอุปกรณ์ทำไม่ อะไรล่ะบอกบ่ถูกแล้วก็ได้มาแค่นี้ค่ะน้องได้ลิ้นได้อันนี้มาค่ะ เนี่ย เอามาทำตะกร้าเอามาสานโน่นสานนี่ได้แล้วก็ได้กระดุม กระดุม แม่บ้านบ่ได้หยังค่ะบ่มีหยังถูกใจค่ะผ้าเม็ดก็บ่ถูกใจว่าเซลล์ก็บ่เซลล์เท่าไหร่ค่ะยังราคาเต็มอยู่เอาไว้ให้อีก สักอาทิตย์จะลองไปดูอีกครั้งนะคะเนี่ยณลินแล้วก็ มาดูของฝากจาก นาแขกมาจากเมืองไทยเนาะค่ะจากเพื่อนคนไทยนะคะก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะเพิ่นก็ได้ปลาหวานมาฝากน้องณลินค่ะ ได้ปลาหวานมาฝากน้องณลินแล้วก็ขนม เป็นขนมประมาณนี้แม่บ้านก็บ่รู้หรอกค่ะเป็นเจลลี่เนาะน้องณลินชอบกินค่ะ ขนมมาจากเมืองไทยณลินชอบกินมากค่ะ เนี่ย ส่วนแม่ปางได้รสดีค่ะ ได้รสดีแล้วก็ได้ทุเรียนค่ะทุเรียนทอดกรอบนะคะเพิ่นก็อุตส่าห์หิ้วมาฝากเนาะเพิ่นกลับไปเมืองไทยแล้วก็นมค่ะ นมให้ลูกสาวคนโตค่ะ เพิ่นฝากให้ลูกสาวคนโตด้วยค่ะ อ่า ทุเรียนทอดกรอบคือกันค่ะ ให้คนละถุงค่ะ แม่บ้านเปิดกินไปแล้วของแม่บ้านเนาะค่ะ แล้วก็น้ำพริกปลาร้าปลากระดีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ แม่บ้านใส่ตู้เย็นไว้อ่ะอยากกินแม่นบ่ลูก อยากกินปลาร้าเหมือนแม่บ่เอ้ยบ่กินดอกเจ้ากินปลาแดกบ่เป็น นี่ค่ะ แม่บ้านก็ได้ นี่ค่ะเพิ่นเอาน้ำพริกปลาร้าปลากระดีเป็นตัวตัวมาฝากด้วยค่ะ แต่มาครึ่งกระปุกนี่ค่ะแซ่บเลยแม่ปาง ข้าวเหนียวเนาะ จิ้มหืมจีกตอนปลาร้าจีกตอนปลาแดกอื้อหือสุดยอดแหละทีนี้แซ่บคักอีหลีน้องหมากุกกี้ได้กินตะลึงตกใจแม่นแม่กินหยังวะสันแม่กินปลาร้าลูกเอ้ยดีใจมากอย่างคักณลินได้กินอันนี้ค่ะ เนี่ยน้องณลินชอบกินปลาเล็กปลาน้อย ชอบกินปลาหวานมากนะคะ ชอบมากไอ้ปลาตัวน้อยๆนะคะปลาตัวน้อยๆเขาเรียกว่าปลาเล็กปลาน้อยนะเนาะค่ะเนาะแต่ก็หาซื้อสั่งทางออนไลน์อ่ะผู้ใดจะแพ็คส่งมาเนาะใครจะแพ็คส่งมาให้กินอยู่เมืองไทยณลิน You love that one เลย love ดิชอบอันนี้ใช่ไหมชอบปลาเล็กชอบปลาเล็กปลาน้อยนั่นน่ะของเล่นใหม่เพิ่นสวัสดีหน่อยลูกโอ้ยสาวลาลูกสาวลาลูกสาวลาเนี่ยค่ะปลาเล็กปลาน้อยแม่บ้านเคยแม่บ้านเคยสั่งของจากเมืองไทยมาอยู่นะคะให้พี่สาวส่งมาตอนนั้นนะโหค่าส่งเนี่ยแพงมากณลินเขาชอบกินแบบนี้ค่ะณลินชอบกินมากโอ้เนี่ยค่ะซื้อของเพิ่นเนาะอืมเด็กควรบริโภคแต่น้อยๆว่าซั่นโอ้ยณลินกินไปจักถุงแล้วเนี่ยป๊าดณลินกินไปสี่ถุงแล้วให้บริโภคน้อยๆแต่ณลินกินไปเยอะแล้วโอ้ยมักคักมักแน่มันจะทักมันจะทักฮู้จักทักนั่นเลยลินนะทุเรียนกรอบนาแขกเอามาฝากณลินกินไปชิ้นสองชิ้นณลินชอบน้อยนึงลูกสาวคนโตจะแวะมาหาอีกแล้ววันนี้ จะแวะมาเอานมกล่องแล้วก็เอาขยะมาทิ้งด้วยค่ะอ่ะใจมันนะดีใจนั่นน่ะนั่นน่ะขนาดเนาะเปิ่นเนาะขนาดทุกครั้งอ่ะมาก
What is it?
ให้มาก Cookie, you happy, Cookie? Huh? You happy? You see, see, see? Oh, you see Mark too? Oh.
Daddy
All right. It was the eighth chair that was downstairs.
อ่า เฮ็ดขนมปังกระเทียมนะคะเพื่อนๆอาหารเย็นขนมปังกระเทียม
When I bought the one the material for this, it was like I got it.
เอามา ผ่าครึ่ง
It was on sale or whatever. It was on a good sale.
ขนมปังเอามาผ่าครึ่งแล้วก็
I had I think I
ทา นี่เนาะ
got like eighteen bucks. And I didn't want to buy it after that. I was like, I'm not buying this crap.
Yeah.
You know.
We had we had one that we actually liked. We didn't. It wasn't enough anyway, so it didn't matter. But but we ended up looking at the price per
Oh yeah,
เรียบร้อย
yard after, and it was like fifty nine ninety nine,
yeah,
เข้าเตาอบเลยค่ะ
like sixty bucks. And we were like, well, if we need three yards, that's
อันนี้
yeah.
sixty.
Six sixty bucks.
Sixty for it. I thought I thought for sure that it was gonna like look weird or like the corners weren't gonna look right, and then we flipped it over,
เปลี่ยน เปลี่ยน ผารอง เก้าอี้เฮ็ดเองเปลี่ยน เองนะคะ เปลี่ยนถอดออกแล้วก็เอากลับเขาคืนไป
and then when we put it into the chair, I was like, no, it looks fine.
แม่นบ่เปิ้น
I thought I thought for sure that it was gonna like look weird or like the corners weren't gonna look right, and then we flipped it over,
เปลี่ยน เปลี่ยนผา รองเก้าอี้เฮ็ดเองเปลี่ยน เองนะคะ เปลี่ยนถอดออกแล้วก็เอากลับเขาคืนไป
and then when we put it into the chair, I was like, no, it looks fine.
แม่นบ่เปิ้น มาดูขนมปัง กระเทียมเนยของแม่บ้านสิคะ นี่อู้เหลืองกรอบสวยงามเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปิดเตาอบเอาออกเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยทำพาสต้าค่ะ เอ้ย สปาเกตตี้ค่ะวันนี้ สปาเกตตี้ ขนมปังกระเทียม ขนมปังกระเทียมสไลด์แล้วนะคะ หอมหอมได้ Daddy
Mm-hmm.
หอม ทางนี้ก็พาสต้าค่ะ สปาเกตตี้พาสต้าอืม
Now go to
ส่วนน้องหมา นารินนะอืมคุกกี้ คุกกี้ คุกกี้
Here you go, here. Sit down.
อาหารเย็นเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดมาเนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย บ๊ายบายคุกกี้